เมื่อก่อนตอนเขาเป็นลูกบ้าน เราสองรักกันจนปานจะกลืน แต่พอเขาได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเหนือคนอื่น รักที่เคยหวานชื่น มันจืดมันขมเหมือนยา ได้แต่งเครื่องแบบตัดมาใหม่ๆ ก็นึกสมใจผู้ใหญ่บ้านนา นั่งหัวตะพานหน้าเขาบานเหมือนจานเรดา พอได้ดีมีค่า ลืมสาวนาหน้าตาอย่างเรา เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ บ้านหนุ่มกระชุ่มกระชวย มีสาวสวยๆติดตามเพราะความหล่อเหลา ผู้ใหญ่เนื้อหอม เขาจึงไม่ยอมมองเรา ทิ้งคนรักคนเก่า ยังเราให้นอนร้องไห้ อยากให้ ผู้ใหญ่หนุ่มพ้นตำแหน่ง
สวัสดีครับท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมรับฟังทาง YouTube Channel ของอาจารย์เสกนะครับเสกสรร สุขคุณ วันนี้เรามาพบกันในวันปิยมหาราชนะครับปี 2564 ก็ที่อำเภอกระทำพิธีนะครับรำลึกถึง คุณงามความดี ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์นะครับก็เลยคิดได้ว่า ติดท่านไว้ในเรื่องของคุณสมบัติของคนที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็เลยเอามาพูดคุยในคลิปนี้นะครับก็ต้อนรับ ไปยังท่านปลัดอำเภอนะครับที่จะสอบเป็น ชำนาญการพิเศษ ท่านผู้ที่จบปริญญาตรีที่จะสอบเป็นปลัดอำเภอต่อไปในอนาคตนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของคุณสมบัติของคนที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้าน ว่ามีอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านก็มาฟังคลิปนี้ได้นะครับ มาศึกษา ครั้งที่แล้วเราไปพูดถึงอำนาจหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านมีอะไรบ้างนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของคนที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร นะครับในเรื่องของ กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับคือ มีมาตั้งแต่สมัยที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยนะครับเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยคนแรกเนี่ยทดลองจัดระเบียบ การปกครองระดับตำบลหมู่บ้านขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับณบ้านเกาะ อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเมื่อวันที่10สิงหาคมปี 2435 จึงถือได้ว่าในวันที่10สิงหาคมของทุกปีนะครับเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็กำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะกระทำพิธีนะครับฟังสารจากท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับนี้หน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านเราพูดไปแล้วนะครับคือนำหน้าที่ในการช่วยเหลือนายอำเภอในการปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าราษฎรในหมู่บ้านนะครับมีอำนาจหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกและก็ดูแลความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยให้กับราษฎร ก็ 11 ข้อที่เราได้คุยไปเมื่อครั้งที่ผ่านมาก็ได้พูดคุยไปแล้วทีนี้เรามาพูดถึงว่า ในเรื่องของการเลือกนะครับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ การเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับ ไม่ใช่การเลือกตั้งนะครับ ในหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้มีผู้ใหญ่บ้าน มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมู่บ้านหนึ่งเนี่ยให้มีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งแล้วก็มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองนะครับหมู่บ้านละ2คน เว้นแต่จะมีมากกว่า2เนี่ยให้ไปขออนุมัติกระทรวงมหาดไทย และหมู่บ้านใดครับที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นสมควรให้มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะมีอยู่2ฝ่ายนะครับฝ่ายปกครองเนี่ยจะมีหมู่บ้านละ2คนนะครับผู้ใหญ่บ้านหนึ่งและก็มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง2คน แต่ว่าถ้าหมู่บ้านไหนจะมีนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบเนี่ยก็ให้มีได้นะครับ ตามที่กระทรวงมหาดไทยเห็นสมควรนะครับก็คือผู้ว่าเห็นสมควรจะให้มีด้วยก็ไปขอกระทรวงมหาดไทยนะครับ นี่คือในเรื่องของ ตำแหน่งที่มีอยู่นะครับ ก็ ทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย จะมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบอยู่หมู่บ้านละ5คน นะครับเป็นผู้ช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่ามีเหตุการณ์ไม่สงบเกิดขึ้นใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เลยมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่5คนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็4อำเภอในจังหวัดสงขลานะครับ ก็รวมทั้งหมด37อำเภอที่มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายรักษาความสงบหมู่บ้านละ5คนนะครับทีนี้มาดูคุณสมบัติของคนที่จะ มีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับ คนที่จะมีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านก็เหมือนคนที่มีสิทธิ์เลือกสสสวอบตนั่นนะครับ ก็คือต้องเป็นคนมีสัญชาติไทยและก็มีอายุไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ในวันที่1มกราคมของปีที่มีการเลือกนะครับ คำว่าเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาไม่ใช้คำว่าเลือกตั้งนะครับ ก็คือเลือกมาแล้วก็อยู่อายุครบ60ปี ก็คือเกษียณอายุก่อนวันเกิดตัวเอง1วันนะครับ ก็จะครบ60ปีพอดี นั่นคือ ตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้าน ทีนี้มันแตกต่างจากเลือกอบต.เลือกสสอย่างไรก็คือ18ปีบริบูรณ์ ถ้ากฎหมายใหม่ในการเลือกอบต.เทศบาลสสนะครับเขาจะบอกว่าเป็นคนไทยนะครับมีอายุไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ในวัน นะครับ ในวันเลือกนะครับ ของ เลือกสสเลือก เทศมนตรีนะครับเลือกนายกอบจ.เลือกเทศบาล ก็คือ18ปีในวันเลือกเลย แต่ว่าของกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็ยังเป็น18ปีบริบูรณ์ในวันที่1มกราคมของปีที่มีการเลือก อันที่2ก็คือไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชนะครับ3ก็คือไม่วิกลจริตจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ เสมือนไร้ความสามารถยังสามารถที่จะ ไปเลือกผู้ใหญ่บ้านได้นะครับคำว่าเสมือนไร้ความสามารถก็คือเป็นบุคคลที่ประพฤติตนสุรุ่ยสุร่ายเมาสุราเป็นอาจินอย่างเงี้ยนะครับ อันที่4ก็คือมีภูมิลำเนาและก็ถิ่นที่อยู่ประจำและก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้นติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า3เดือนนะครับจนถึงวันเลือก นี่คือคุณสมบัติของคนที่จะไปเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทีนี้ เรามาต่อด้วย คุณสมบัติของคนจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ท่านที่อยากจะสมัครผู้ใหญ่บ้านต้อง ดูตามนี้นะครับ ก็คือท่านจะต้องเป็นคนไทยโดยการเกิดนะครับ เว้นแต่นะครับ ที่หมู่บ้านไหนมันไม่มีคนไทยโดยการเกิดนะครับ ค่อยไปหาคนอื่น มันคงไม่มีในประเทศไทยที่มันเป็นประเทศไทยเป็นไทย แต่ว่า มันไม่มีสัญชาติไทยโดยการเกิดเนี่ยอาจจะมีอยู่บางกลุ่มนะครับเช่นกลุ่มคนในพื้นที่สูง หมู่บ้านตามภาคเหนือต่างๆที่มีชาวเขาอพยพอยู่นะครับเป็นคนไทยพลัดถิ่นลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะไม่มีคนที่มี สัญชาติไทยโดยการเกิด อันที่สองก็คือมีอายุไม่ต่ำกว่า25ปีบริบูรณ์ในวันรับเลือกนะครับ ไม่ใช่ในวันสมัครก็คือ ตอนที่คุณสมัครคุณอาจจะมีอายุประมาณ24ปี11เดือนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ในวันเลือกคุณต้องครบ25ปีบริบูรณ์ อันที่3ก็คือมีภูมิลำเนาและก็ถิ่นที่อยู่ประจำและก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า2ปีจนถึงวันเลือกนะครับ แล้วก็ประกอบอาชีพเป็นหลักฐาน อันที่4เลื่อมใสในการปกครองตามรัฐธรรมนูญด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะครับไม่ใช่เลื่อมใสการปกครอง ตามรัฐธรรมนูญที่มีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ เขาเขียนว่าเลื่อมใสในการปกครองตามรัฐธรรมนูญด้วยความบริสุทธิ์ใจ 5ครับไม่เป็นพระภิกษุนะครับสามเณรนักพรตหรือนักบวช 6ก็คือไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการ ทุพพลภาพจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ วิกลจริตจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบติดยาเสพติดให้โทษนะครับหรือ เป็นโรคตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประกาศกำหนดในราชกิจจานุเบกษา ก็มีอยู่หลายโรคนะครับ อันที่7ก็คือไม่เป็นสมาชิกสภานะครับรัฐสภาก็คือสสสวไม่ได้เป็นสสสวไม่ได้เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น นะครับเป็นอบจ.เป็นเทศบาลเป็นอบต.ไม่ได้ เป็นข้าราชการประจำก็ไม่ได้นะครับ เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่หรือลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐก็ไม่ได้คือถ้าท่านอยากจะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านท่านก็ต้องลาออก เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐวิสาหกิจก็ไม่ได้หรือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆนะครับเป็นลูกจ้างของเอกชนที่มีหน้าที่ประจำ แสดงว่าถ้าท่านทำงานโรงงานมีเงินเดือนประจำเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นลูกจ้างของเอกชนที่ทำงานประจำทำงานในเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย ไม่สามารถจะเป็นมาสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านได้นะครับขาดคุณสมบัติข้อนี้ ข้อ8ก็คือไม่เป็นผู้มีอิทธิพลหรือเสื่อมเสียในชื่อนะครับ เสื่อมเสียชื่อเสียง ในทางพาลหรือทางทุจริตนะครับ หรือเสื่อมเสียในทางศีลธรรมอันนี้เป็นดุลพินิจนะครับว่า ในเรื่องของผู้มีอิทธิพลเสื่อมเสียต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ จริงๆถ้าคุณสมัครเข้ามาแล้วถ้าชาวบ้านก็เห็นว่าคุณอันธพาล นะครับคุณทุจริตคุณเสื่อมเสียเขาก็ไม่เลือกเองนะครับ คุณสมบัติข้อ9ก็คือไม่เป็นผู้เคยถูกให้ออกปลดออกหรือไล่ออกจากราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เพราะทุจริตต่อหน้าที่แล้วก็ยังไม่พ้นกำหนด10ปีนะครับ2อย่างนะครับถ้าทุจริตต่อหน้าที่แล้วก็ยังไม่พ้นกำหนด10ปีนับตั้งแต่วันถูกให้ออกหรือปลดออกนะครับหรือไล่ออกเพราะฉะนั้น ก็ไม่สามารถจะมาลงเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ 10 ก็คือไม่เป็นผู้เคยถูกต้องโทษจำคุกนะครับโดยคำพิพากษาถึงที่สุด เว้นแต่ความผิดโดยประมาทและก็ลหุโทษนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าโดนคดีอื่นที่มันไม่ใช่ประมาทหรือลหุโทษนะครับต้องพ้นโทษมาแล้วนะครับไม่น้อยกว่า10 ปีถึงจะมาลงผู้ใหญ่บ้านได้คือถ้าพ้นโทษยังไม่ถึงกำหนดยังไม่พ้นกำหนด10 ปีนะครับนับตั้งแต่วันพ้นโทษนับตั้งแต่วันพ้นโทษนะครับไม่ใช่แต่วันถูกลงโทษ ก็ไม่มีสิทธิ์ลงผู้ใหญ่บ้าน คุณสมบัติข้อ 11 ก็คือไม่เคยเป็นผู้ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยป่าไม้นะครับป่าสงวน ศุลกากรนะครับอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่อาจจะออกใบอนุญาตให้ได้ เช่นไรคำว่าอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่อาจจะออกใบอนุญาตให้ได้ก็คือ อาวุธปืน M16 อาวุธปืนที่มันเกิน 11 มม.นะครับ นายทะเบียนไม่สามารถจะอนุญาตให้ได้คุณมีคดีอาวุธสงครามอย่างเงี้ยนะครับไม่สามารถจะลงเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ คดีที่ดินในฐานความผิดเกี่ยวกับที่สาธารณประโยชน์ คุณไปลุกที่สาธารณประโยชน์ครับโดนคดีความคดีนี้ก็ไม่สามารถมาสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ คดียาเสพติดครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านจะค้าจะขายจะเกี่ยวข้องนะครับจะสนับสนุนให้มีการค้ายาเสพติดอันนี้ ไม่ได้เลยนะครับ คดีว่าโดยการเลือกตั้งนะครับ ก็คือท่านไม่ไปเลือกตั้งเมื่อครั้งที่แล้วที่ผ่านมานั่นแหละครับ ก็ไม่สามารถจะลงได้ก็คือคุณไม่ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งก็หมดสิทธิ์ในการลง เป็นผู้ใหญ่บ้าน การพนันในฐานความผิดเจ้ามือเจ้าสำนักนะครับ ไอ้ตัวการพนันเนี่ยนะครับก็คือ ในฐานะที่เป็นเจ้ามือเจ้าสำนักนะครับเป็นเจ้ามือว่างั้นเถอะเป็นเจ้าสำนักก็คือเปิดบ้านให้คนเล่นการพนัน เปิดบ่อนไก่ให้คนเล่นอะไรเงี้ยนะครับโดยไม่ได้รับอนุญาตอันนั้นนะคือ เป็นเจ้ามือเจ้าสำนักคำว่าเจ้าสำนักก็คือใช้สถานที่ของตัวเอง นะครับให้คนอื่นมาเล่นการพนัน ในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยนะครับว่าท่านหมดสิทธิ์ การเลือกตั้งมันจะ หักล้างโดยการเลือกตั้งครั้งต่อไป เช่นไรครับท่านไม่ได้ไปเลือกสสเมื่อ3ปีที่แล้วแต่ว่าวันที่28พฤศจิกาที่จะถึงนี้เขาให้มีการเลือกตั้งอบต.เทศบาลถ้าท่านไปเลือกตั้งอบต.เทศบาลถ้ามีการเลือกตั้ง ถ้ามีการเลือกผู้ใหญ่บ้านเกิดขึ้นในปีหน้าท่านก็สามารถลงได้โดยไม่เสียสิทธิ์เพราะนั้นมันจะหักล้างโดยการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายนะครับในเรื่องของการเลือกตั้ง ทีนี้คุณสมบัติข้อ 12 ก็คือไม่เป็นผู้เคยถูกให้ออกจากตำแหน่งนะครับ หรือราษฎรนะครับคำว่าไม่ได้ออกจากตำแหน่งเนี่ยคือราษฎรไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะครับ เข้าชื่อกันขอให้ท่านออก คือท่านประพฤติไม่ดีอะไรก็แล้วแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านมาแล้วนะครับ ทีนี้ เขาบอกว่าการจะออกเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันในอีก การขาดคุณสมบัติหรือการออกจากการเป็นผู้ใหญ่นะครับ มันมีการที่ราษฎรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเข้าชื่อกันเกินกว่ากึ่งหนึ่งของหมู่บ้านเนี่ยนะครับขอให้ออก อันนั้นนายอำเภอก็สั่งให้ออกได้เลย หรือผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้พ้นนะครับเพราะว่าท่านบกพร่อง แล้วก็ไม่ พ้นกำหนด10 ปีนับตั้งแต่ถูกให้ออก คำว่าบกพร่องเนี่ยนะครับเช่นท่านไปเล่นการพนันเนี่ยแม้ว่าท่านไม่ได้เป็นเจ้ามือเจ้าสำนักนะครับ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ท่านไปเล่นอยู่ในวงไพ่ อยู่ในวงไฮโลเนี่ยนะครับตำรวจเขาจับได้เนี่ย แม้ท่านจะไม่ได้เป็นเจ้ามือเจ้าสำนักก็จะต้องถูกสอบสวนนะครับ ว่าบกพร่อง ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับประพฤติตนไม่เหมาะสมอะไรก็แล้วแต่ คุณสมบัติข้อ 13 ก็คือไม่เป็นผู้ถูกลงโทษให้ออกปลดออกหรือไล่ออกจากตำแหน่ง กำนันผู้ใหญ่บ้านตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนนะครับ ยังไม่พ้นกำหนด10 ปีนับตั้งแต่วันถูกให้ออกปลดออกไล่ออก นี่คือ คุณสมบัติแล้วก็ข้อ 14 ครับ ก็คือ มีฐานความรู้นะครับไม่ต่ำกว่าการศึกษาภาคบังคับ หรือที่กระทรวงศึกษาธิการเทียบนะครับ เทียบได้ไม่ต่ำกว่าการศึกษาภาคบังคับ เว้นแต่ท้องที่ใดครับไม่อาจจะสามารถจะเลือกบุคคลผู้มีความรู้การศึกษาภาคบังคับได้ ก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับโดยอนุมัติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประกาศในราชกิจจานุเบกษายกเว้น ผ่อนผันให้หมู่บ้านนั้นนะครับไม่ต้องมีผู้มี การศึกษาระดับ การศึกษาภาคบังคับได้เพราะว่าอะไรทั้งหมู่บ้าน มันไม่มีคนจบป.6 เลยเนี่ยคำว่าการศึกษาภาคบังคับหมายความว่าไงครับ ก็คือบังคับใครบังคับมัน ถ้าคนอายุ40ขึ้นเนี่ยเขาบังคับให้จบป.6 คุณก็ต้องจบป.6 ถ้าคนอายุ50กว่าๆ เขาบังคับให้จบป.4 คุณก็ต้องจบป.4 นะครับการศึกษาภาคบังคับแต่ละช่วงอายุไม่เท่ากันนะครับ คนอายุ50เศษๆเนี่ยนะครับก็จะให้จบป.4 นะคนอายุ40ณปัจจุบันเนี้ยก็จะให้จบป.6 แต่คนอายุ20ขึ้นไป25ขึ้นมาเนี่ยจนถึง40เนี่ยเขาบังคับให้จบม.3 คุณก็ต้องจบม.3 นะครับนั่นคือการศึกษาภาคบังคับ สุดท้าย 15 เรื่องของคุณสมบัติก็คือไม่เป็นผู้อยู่ระหว่างเสียสิทธิ์ในกรณีที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หรือถูกเพิกถอนนะครับสิทธิ์เลือกตั้ง การที่เราจะเลือกผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าให้กระทำโดยวิธีลับนะครับ แล้วก็เลือกภายใน 30 วันนะครับ นับตั้งแต่ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านว่างลง หรือตั้งหมู่บ้านใหม่นะครับ ก็ให้ นายอำเภอนะครับ ประกาศให้มีการเลือกผู้ใหญ่บ้านภายใน 30 วัน ทีนี้การเลือกเนี่ยนะครับ ก็ให้นายอำเภอแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่เกิน 3 คนนะครับ และก็ราษฎรผู้มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านนั้นอีกจำนวนไม่น้อยกว่า 4 คน แต่ว่าไม่เกิน 7 คนทำหน้าที่ในเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติตาม 15 ข้อที่พูดถึงมาเมื่อสักครู่นะครับ ทำหน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัติ เมื่อราษฎรเลือกผู้ใดนะครับ เป็น ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ให้นายอำเภอออกคำสั่งแต่งตั้งนะครับ ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนับตั้งแต่วันที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับนายอำเภอก็รายงานผู้ว่าราชการจังหวัดออกหนังสือสำคัญไว้เป็นหลักฐาน หากมีการคัดค้านนะครับว่าการเลือกตั้ง มันไม่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมก็ให้นายอำเภอสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็รายงานผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ถ้าเป็นไปตามที่เขาร้องมาว่าการเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริต มีการซื้อเสียงนะครับ ถ้าเป็นไปตามนั้นก็ให้ผู้ว่าสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะครับ ภายใน 90 วัน นับตั้งแต่วันที่นายอำเภอมีคำสั่งแต่งตั้งนะครับ นี่คือ เรื่องการเลือกนะครับ ทีนี้การออกจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ต้องมาฟังกัน ก็คือการพ้นตำแหน่งจากการเป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็พ้นตำแหน่งเมื่ออายุ 60 ปีนะครับคำว่า 60 ปีก็คือท่านเกิดปีไหนก็นับไป 60 ปีครับ ก็หมดอายุก่อนวันเกิดของท่านนะครับ ไม่ได้เกษียณอายุเหมือนข้าราชการนะครับ วันที่ 30 กันยาอะไรไม่ได้เกษียณแบบนั้น แต่ว่าคำว่า 60 ปีก็คือนับไปถึงวันเกิดของท่านนะครับ ก่อนวันเกิด 1 วันท่านก็ยังทำหน้าที่อยู่ พอถึงวันเกิดท่านก็ต้องพ้นหน้าที่การเป็นผู้ใหญ่บ้าน อันที่2ก็คือขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามในการรับสมัครนะครับ เลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน ในเรื่องของการเป็นนักพจน์นักบวชเนี่ยยกเว้นนะครับ ท่านได้อนุญาตให้ลาบวชจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ก็จะไม่ขาดคุณสมบัติ ข้อ3ก็คือราษฎรผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามนะครับ ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของ หมู่บ้านนะครับ เข้าชื่อกันขอให้ออกจากตำแหน่งกรณีนี้ให้นายอำเภอนะครับ สั่งให้พ้นจากตำแหน่งเลย แล้วก็ให้รายงานผู้ว่าราชการจังหวัดทราบนะครับ ไม่ต้องสอบสวนนะครับ ไม่ต้องถามว่าท่านมีความผิดอะไรทำไมชาวบ้านไปเอาออกไม่มีนะครับ แค่ชาวบ้านไม่ต้องการก็คือชาวบ้านผู้มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านเกินกึ่งหนึ่งของหมู่บ้านเนี่ยสมมติว่า ในหมู่บ้านท่านมีคนมีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้าน200คน ถ้ามีคนล่ารายชื่อมาได้101คนเนี่ยนะครับ มันก็เกินกึ่งหนึ่งแล้ว นายอำเภอก็มีหน้าที่ตรวจสอบว่าในขณะที่คนมาร้องจะเอาผู้ใหญ่บ้านออกเนี่ยคุณถูกบังคับขู่เข็นอะไรหรือไม่ก็สอบสวนได้แล้วเสร็จแล้วก็ นายอำเภอก็ดูแค่นั้นนะครับแล้วก็สั่งให้พ้นเลยถ้ามันเป็นความจริงนะครับ ก็คือถ้าเข้าชื่อให้ออกจริงๆก็ต้องออก อันที่4ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้พ้นจากตำแหน่งเมื่อได้รับรายงานผลการสอบสวนจากนายอำเภอว่าบกพร่องต่อหน้าที่ เช่นอะไรครับท่านไปเล่นการพนันในวงการพนัน เล่นไพ่เล่นไฮโลท่านไปบุกรุกทำลายป่าไม้นะครับซะเอง อย่างเงี้ยนะครับนายอำเภอก็สั่งสอบนะครับตั้งคณะกรรมการสอบว่าท่านบกพร่องต่อหน้าที่ อันที่5ก็คือไปเสียจากหมู่บ้านที่ตนปกครองอยู่ติดต่อกันเกิน3เดือนนะครับ เว้นแต่มีเหตุอันสมควรและก็ได้รับอนุญาตจากนายอำเภอนะครับไปจากหมู่บ้านเกิน3เดือนเนี่ย ท่านไปไหนอ่ะท่านอาจจะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล นะครับป่วยติดเตียงอยู่ก็ขออนุญาตลาจากท่านนายอำเภอนะครับออกจากพื้นที่ไปอยู่โรงพยาบาล3เดือน หรือไปประกอบธุรกิจถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับก็ต้องได้รับอนุญาตลาจากท่านนายอำเภอนะครับ อันที่6ก็คือขาดการประชุม3ครั้งติดต่อกันโดยไม่มีเหตุอันสมควร มันจะมีการประชุมประจำเดือนทุกเดือนนะครับของผู้ใหญ่บ้านอยู่ เพราะนั้นท่านจะต้อง มาประชุมทุกครั้งนะครับ หรืออย่างน้อยห้ามขาดติดต่อกันเกิน3ครั้ง ถ้าขาดการเกิน3ครั้งท่านก็จะออกจากผู้ใหญ่บ้านนะครับนายอำเภอก็จะสั่งให้ออกเพราะขาดการประชุม3ครั้ง อันที่7ก็คือไม่ผ่านการประเมินนะครับการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งจะต้องกระทำทุกอย่างน้อยทุกๆ5ปีทีนี้กระทรวงมหาดไทยนะครับกรมการปกครองเนี่ยให้ผู้ใหญ่บ้านทุกคนเนี่ยประเมินนะครับ ผลการปฏิบัติหน้าที่ทุกๆ4ปี นะครับว่าผ่านหรือไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านก็ให้ออกจากการเป็นผู้ใหญ่บ้าน นี่คือคุณสมบัติของคนที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านที่จะลงสมัครเลือกผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมาศึกษานะครับว่าคุณสมบัติของท่านถูกต้องตรงตามคุณสมบัติที่พรบลักษณะปกครองท้องที่กำหนดหรือไม่นะครับ ก็ ถ้าท่าน มีคุณสมบัติครบก็สามารถเป็นผู้ใหญ่บ้านได้นะครับลงเลือกแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะได้ไม่ได้ก็คือชาวบ้านก็ต้องทำหน้าที่ในการเลือก ผู้นำของตัวเองนะครับเลือกผู้ใหญ่บ้านของตัวเองสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของคุณสมบัติในเรื่องของการขาดจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านการพ้นจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ มารายงานให้ท่านทราบนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านที่จะเอาไปสอบหรือเป็นประโยชน์กับท่านผู้ที่อยากจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับในอนาคตสำหรับวันนี้ ก็คงจะยุติการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับในเรื่องของกระบวนการเลือกต่างๆ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ